เกือบไปแล้ว ไปกัน เราจะมาเก็บมะเขือครับ มะเขือยาว ที่ประเทศไทยจะเป็นสีเขียวนะ วิวสวยมากครับ มะเขือเทศครับ เบบี้แครอทครับ นี่ครับ หักแบบนี้เลย ข้าวโพด เห็ดข้าวโพด <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวสวนนะครับ สวนของคุณแม่ที่คุณแม่ปลูกไว้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ถนนหนทางที่ไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราดูกันครับ ลองชมกันครับท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ
လူင်းၵႂႃႇတၢင်းၼႆႉ တၢင်းၶႂႃၼႆႉ เลย
ทางนี้เหรอ
เออ ทำดีๆ นะ
เกือบไปแล้ว <laughs> ทางไหนล่ะ อ้าว ติดแล้ว จะทำยังไงนั่นน่ะ
<laughs> กะเต้ยเถอะพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าเพิ่งลง
เออ เดี๋ยวก่อน ก็จอดตรงนี้ไง ติดแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยว จอดก่อน
เอาตะกร้าลง
ติดแล้วครับท่านผู้ชม ติดแล้ว เดี๋ยวผมหาบไปเอาเอง นี่เลยครับ ไปกัน <laughs> ก็มีคนมาทำไร่ทำสวนอยู่ครับ บรรยากาศดีมากครับในสวน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนของคุณแม่ทั้งหมดเลยครับ คุณแม่ปลูกไว้ อันนี้จะเป็นแตงกวานะครับ นี่เลยครับ เป็นแปลงๆ แล้วก็มีผักสลัดด้วยครับผม นี่นะ สลัด โอ้โห เป็นแถวเลยครับ ยาว เยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึงสวนของคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยครับ เราจะมาเก็บมะเขือครับ มะเขือยาว มะเขือยาวที่นี่จะไม่เหมือนที่ประเทศไทยครับ ที่ประเทศไทยจะเป็นสีเขียวๆนะครับ ที่นี่จะเป็นสีม่วงครับ สีม่วง นี่นะครับ นี่สวนของคุณแม่ โอ้โห แดดร้อนมาก นี่ครับ สวนมะเขือ คุณแม่ก็จะปลูกข้าวโพด แล้วก็จะมีพริกครับ แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็ถั่วครับ ก็จะมีแครอทด้วยครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแครอทครับ ดูครับ คุณแม่เขาปิดกัน เก็บกันอยู่ นี่เลย โอ้ ลูกใหญ่มาก
ไหนไหนวะ
นี่เลย นี่ <laughs> ยาวเฟื้อยเลยครับ เป็นสีม่วง ที่ประเทศไทยจะเป็นสีเขียวนะ อันนี้จะเป็นสีม่วง บรรยากาศดีมากครับ ร้อนไปหน่อย นะครับ ฝั่งนู้นก็มีเขามาไร่มาสวนกันครับ เขาก็มาเก็บผักของเขา แล้วก็เอาไปขาย ก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ครับ มีแต่ทำไร่ทำสวน วิวสวยมากครับ บรรยากาศดีจริง นี่ครับ แครอทของคุณแม่ที่เขาปลูกไว้ <laughs> ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่ดูดีมาก เบบี้แครอทครับ เลยครับ เก็บแป๊บเดียวครับ 3 นาที 3 นาทีเต็มตะกร้า ดู ยาวมาก ยาวเฟื้อย ปลอดสารพิษครับ ไม่มีการใช้ยาใดๆ
บางต้นก็มีหลายหวยไปเจอเนาะ
หักไปแล้ว
ก็หมอเฮ็ดก็ขาดเออน่ะ
นี่เลยครับ เยอะมากครับ ใบบัวบกครับ อย่างสวย โอ้โห จิ้มกับน้ำพริก อร่อยสุดๆ อย่างเยอะครับ
ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ မၼ်းပႆႇၵႄႇၼႃႇ မႃးႁူၺ်ႇဢွၼ်ႇၵေႃႈလဵၵ်ႉ။
อันนี้ก็จะเก็บใส่กระสอบแล้วก็จะขนกลับบ้านไปครับ <laughs> มีคนสั่งแล้ว สี่กระสอบ <laughs> มะเขือเทศครับ นี่เลย ปลูกแบบนี้เลยครับ มะเขือเทศ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆ โตๆ นะครับ ลูกมันจะเขียวๆ แบบนี้นะ อันนี้ยังดิบๆ อยู่ นี่ครับ โอ้ย มะเขือเทศครับ มะเขือเทศทั้งนั้นเลยครับ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับ มีความสุขมากๆ ครับ กับการได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็ได้มาเก็บผักเก็บอะไรกับคุณแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นครั้งหนึ่ง นานๆ ครั้งหนึ่งครับ ที่จะได้มาแบบนี้ หลายปี 2-3 ปีจะมาครั้งหนึ่ง นี่ครับ โอ้ย อันนี้แค่สวนมะเขือนะครับ สวนมะเขือยาว ก็ที่สวนมะเขือนี่ก็จะมีหลายอย่างครับ มีผักสลัด แล้วก็จะมีกะหล่ำปลี มีมะเขือเทศ แล้วก็มีข้าวโพด มีอะไรนะ ไอ้แตงกวาครับ แตงกวา มีแตงกวา แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาว ตอนนี้ก็กะหล่ำปลีไม่มีแล้ว มีแต่ผักกะหล่ำครับ ก็จะคือยอดกะหล่ำครับผม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยคุณแม่ก่อนครับ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่ช่วยเลยครับ ก็จะเก็บใส่กระสอบ แล้วก็จะมัดกระสอบแล้วก็แบกไปครับ จะแบกไปขึ้นรถ นู่นครับ รถอยู่นู่นเลย
ข้างนี้มันหมักก็อยู่มันหมักไม่ดีตัวนี้
มัดที่ อันไหน สองจ้า
พอมันมัดถึงกัน พอมันยุบมัดถึงกันก็มัดได้นั่นน่ะ
อ๋อ มัดถึงเลย อยู่ไกลๆหน่อยก็ได้ ยอ ตกไปแล้ว แบกครั้งแรกครับ ตกไปแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดของคุณแม่ครับ นี่นะ นี่อันนี้ต้นล้มแล้ว ก็จะหักเลย ฝักใหญ่มากครับ นี่เลย โอ้ พันธุ์อะไรนะ ไฮบริด 59 เหรอ ถุงสีแดงนั่นเหรอแม่ นี่ครับ หักแบบนี้เลย ข้าวโพด นี่ครับ นี่เลย หักเลยครับ ปั๊บ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดไฮบริด 59
ไม่เกี่ยวแล้ว
เอาไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ ตกดิน เยอะจัด เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาครับ โอ้ย ตกไปอีกแล้ว เข้าไร่เข้าสวนครั้งแรกครับ อันนี้ระนาด นี่นะครับ เต็มตะกร้าแล้ว เก็บข้าวโพดกันต่อครับ ใส่เข้าไป หน้าดำหน้าแดงหมดแล้วครับ อันนี้จะเป็น
แครอท
สวนแครอทครับ นี่นะ เบบี้แครอท นี่ นี่ครับ กินสดได้เลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ จะให้ท่านผู้ชมได้ดู มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเห็น นี่เลย นี่ครับ จะเป็นต้นยาเส้นนะ ที่เขาหั่นทำยาเส้นยาสูบครับ ต้นยาสูบนะครับ ก็ที่เขาจะหั่นแล้วก็ทำยาสูบก็คือ บุหรี่ครับ ยาเส้นที่ใส่ที่อยู่ในบุหรี่ครับ นี่เลย มีต้นเดียวครับ ไร่แตงกวา เหี่ยวหมดแล้ว ช่วงนี้หน้าร้อนครับ แตงโมครับ ตายหมด นี่ ตาย อันนี้ก็เริ่มตาย ลูกกำลังจะโต แต่ต้นกำลังจะตายครับ ตายหมด แตงโม เนี่ยครับ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวมันก็ตาย กินไม่ได้เลย จบกัน โอ้โห สวนของคุณแม่ใหญ่มากครับ สุดๆ มีฟักทอง โอ้ นี่ครับฟักทองนี่ก็ โอ้ เหลืองแล้วนี่ มีแมลงจอกกินแล้ว โอ้ย เน่าแล้ว เน่าไปแล้วครับ ฟักทอง นี่มีนี่อีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็เหลืองแล้ว อันนี้ยังไม่เน่า อ๋อ อันนี้ก็เน่าเหมือนกัน เน่าหมดแล้ว ก็ที่เน่าก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไปครับ นี่อยู่นู่นครับ คนภรรยาเข้าสวนครั้งแรก อันนี้จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดข้าวโพดครับ เห็ดข้าวโพด มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลย นี่ครับ โอ้ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ แปลกมาก
หักมานี่
โอ้ย เฮ้ย อุ๊ย หักเลย เอา นี่เลยครับ เดี๋ยวแกะดู แกะดู นี่ เฮ้ย อยู่แล้วพิลึกพิกล เฮ้ย เห็ดข้าวโพด
หักอันนั้นดิ ข้างบน
นี่
เออ
อุ้ย แปลกมากครับ
มันจะออกตามเม็ดมัน เนี่ย เห็นไหม
เอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมเขาเรียกเห็ดข้าวโพดเหรอ นี่แปลกๆ แต่เป็นพิษไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย เรากิน นี่ครับ เป็นเม็ดๆ อย่างนี้เลย แปลกจริงๆ ไป อันนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วครับ ก็จะบรรทุกกลับบ้านครับ ตอนนี้เราก็ได้ขนกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือว่าตอนนี้ก็จะมัดเป็นมัดๆ แล้วก็จะส่งให้กับลูกค้าได้เลยครับผม นี่นะครับ <laughs> กำลังนั่งมัดกันอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มัดกันอยู่ นี่นะครับ หนึ่งมัดก็จะมีสามลูก เดี๋ยวจะชั่งให้ดูครับ นี่ โอ้โห สองมัด 1 กิโลครับ จะลองดู อ่ะ สามมัด เกือบ 2 กิโลครับ นี่ครับ เยอะมากครับ
ทำปีนั่นเนาะ
ฝักหนึ่งราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ เนี่ย ราคา 3 ถึง 4 บาทเองนะครับ ฝักหนึ่งนี่นะ แล้วก็ไอ้มะเขือยาวครับ มะเขือยาว ราคาจะอยู่ที่มัดหนึ่งก็จะมีสามลูก สามลูกก็ตกอยู่ที่เงินไทย 8 บาทครับ สามลูกนะ 8 บาท อันนี้ <laughs> ข้าวโพดฝักหนึ่ง 3 บาทครับ 3 บาทกว่าๆ ครับ ครับ ตอนนี้เด็กๆ สามสี่คนไปหาหอยกันมา ไปเก็บงมหอยกันมาครับ ไหนมาดูหน่อย ครับ ได้หอยมา
แล้วมาป้าหมักไหม
ไปงมหอยข้างหลังบ้านครับ หอยจูบ
เพราะว่าเสือนะ
นี่ เนี่ย สามสี่คนเนี่ยครับ เด็กๆ นี่เลย ได้มาหอยจูบ พอได้กินอยู่ครับ <laughs> ก็ไปหาหลังบ้านฝั่งนู้นกันครับ หลังบ้านฝั่งนู้นกัน <laughs> คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ